Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน บริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม Cabal Infinite Combo บนเว็บ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง เติมได้ทั้งในเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม Cabal และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมจะขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนระบบของคาวบนมือถือเครื่องหนึ่ง UgPhone จะช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น ประหยัดขึ้น สามารถเปิดบอทฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือ ปิดคอม ปิดเน็ต ตัวละครเราก็ยังฟาร์มอยู่นะครับ มันจะเหมาะสำหรับคนที่กลัวแบตมือถือเสื่อม ค่าไฟแพง ค่าเน็ตแพง ราคาเริ่มต้นอยู่เพียงแค่วันละ 10 บาท แพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำวันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจ GVIP ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 2 บาทเท่านั้น แต่ว่าตัว GVIP เนี่ยการใช้งานจะดีขึ้น ลื่นขึ้น แรงขึ้น และสบายมากกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปเลยครับ ไปไปไป ไปกันเลย ไปกันเลย ไปกันเลยดีกว่า โอ้โห golden ป่ะ golden นี่คงเป็นหมาแหละ คงเป็นสุนัขอะไรสักอย่างเลยใช่ไหม หรือจะเป็น golden spatula แต่ท็อปชวน โอ้ยพี่ rank ต่ำ rank ต่ำ rank ต่ำเกินมาคุยกับ master ทำไมเนี่ย เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน น่าจะหลัง war นั่นแหละเวลาหลัง war หลัง war จะว่างหลัง war นั่นแหละ หลัง war หลัง war หลัง war ได้เจอกันเลยเนี่ย อย่างเดือดบอกเลย ถ้าเรากดทีมเต็มแต้มแรงจะขึ้นไหมครับพี่ มันบังคับอะสิ มันไม่ได้กดทีมเต็ม มันกดทีมเต็มไม่ได้ มันจำกัดไว้ อย่างมาร์ทกับพี่เนี่ยก็กดกับพี่ได้แค่คนเดียว กดได้แค่2คน พี่กับอีกคนนึงแค่นั้นแหละ ถ้าเป็น diamond ก็จะเป็น3คน มันจำกัดคนไว้นะ มันจำกัดคนไว้ อยู่กินอนนี่กดหัวเราะนี่ใครกดหัวเราะเนี่ยกดรัวๆเลยเนี่ย ไปไปไป ต้องรีบทำรอบนี้รอบที่3ป่ะ รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่3รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่3นะ เกาครับเกา ถ้าของแรมานี่ฮาเลยนะเนี่ย drop แบบต่อเนื่อง drop แบบไม่หยุดยั้ง ไม่มีอะไรหยุดเราได้แล้วเหลือเวลาอีกกี่นาทีว่า20นาที20นาทีนี่ก็ตึงๆเลยนะนี่ น่าจะทันอยู่แล้วล่ะ5รอบเราเหลืออีกรวมรอบนี้ก็เป็น3นี่เรามาครึ่งทางแล้ว น่าจะทันละมั้งรอบละไม่น่าเกิน10นาทีป่ะ กูว่ากูไปคุยเองดีกว่าไหมเนี่ย รีบเร่งรอบดีกว่า เดี๋ยวมันจะไม่ทันวอเขา พี่เต้ดันบัตรเงินบัตรทองเลขประมาณเท่าไหร่ลงได้พี่ถ้าเป็นอาชีพไหนที่ฟ้องเล่น FB เยอะนะ FB บัตรเงินบัตรทองเสียเยอะเลย น่าจะ700,000กว่าๆอยู่หรือเปล่าไม่รู้800,000เลยมั้ง เยอะอยู่นะ FB อ่ะถ้าบอท2ดันนั้นนะ พี่ยังไม่เคยลองเหมือนกันว่า FB อาจจะ700,000ไปปลาย800,000นู่นละมั้งประมาณนั้น ตีกันฉันป่วยตีหม้อบอกผมด้วย ถึงจะป่วยก็จะไปเยส เอาเรื่องว่ะ ไป เฮ้ยเจียวตัวนี้เป็นงานอยู่แล้วเนี่ยเป็นงานอะไรแหละแรงด้วยเนี่ย ประเด็น แต่มันไม่ใช่ตัวคีย์สิประเด็นมันยังไม่หมดอะสิเมื่อกี้ ตัวมันยังตีไม่หมดอะสิประเด็นนะ มันเหลืออยู่ตัวนึงอะดิ ตัวมันยังไม่หมดอะสิเหมือนจะดี แต่ยังไม่ครบ เหมือนจะดีแต่ยังไม่ครบนะ เดี๋ยวลองถามตัว FB พี่ปาย มันใช้เยอะอยู่อะบัตรเงินอะยากแน่ๆ เพราะว่ามันเจ็บ เจ็บจัดเลยนะบัตรเงิน FB บอทดันมัน กระจอกเหลือเกิน อาชีพปาร์ตี้อะประเด็น เก่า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  อันนี้น่าจะเป็นรอบที่3แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว จะร่ำจะรวยก็วันนี้แหละ ถ้าจะร่ำจะรวยมันต้องเป็นวันนี้เว้ย ไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหน ไปกันเลย ไปกันเลย แชทแม่งแชทโลกอย่างเดือด เกาขนาดนี้ไปอาบน้ำเถอะ คนละเกานะ นี่คันเนี่ย คัน ดูไว้ซอยถี่ บอกแล้วว่าเบสอะซอยถี่สุดละ เน้นถี่เน้นเร็วครับ ร้องขอชีวิตแน่นอน เบเตอร์ วัยรุ่นแขนสั้น ฮัลโหล ไม่มีใครคุย quest เลย ปัดโซบ ฮัลโหล ฮัลโหล พูดถึงตอนนี้เจมก็ได้มาจากเดฟ7 270,000นี่คือยังทำอะไรไม่ได้เลยนะเนี่ย นี่แหละดรอปดีใช่ไหม <laughs> ดีนะเสื้อธนูกับมือธนูอาชิเดียมมันออกไปจากตลาดแล้ว ไม่งั้นคือแบบ จะอยากได้ให้ได้อะเสียตังค์อีกลำบากใจอีก เก็บเงินซื้อขนเงิน20ดีกว่าวะ น่าจะต้องเป็นเบสแล้วล่ะที่เกียจเปลี่ยนละกูคิดอะไรอยู่วะกูถึงอยากเปลี่ยนขนาดนั้นไม่เข้าใจตัวกูเองเลยวะ เรือจะต้องเป็นขัดไฟก่อนแล้วมั้งขัดไฟ20ก่อนด้วย EX8 ก็น่าสนใจ ผมก็มั่วๆคุยเอาโอ้โห ใช้จินตนาการอย่าใช้เลยฟ้องให้จินตนาการอย่างนั้นเดี๋ยวพาชิบหาย ไปใช้จินตนาการซะแล้ว เกาครับเกาเกาเกามิดเลยเกาเลย SOGER อย่าลืมไปซ้อมเต้นนะไปซ้อมทำไมเฮ้ยรูนจอเกาะ เฮ้ย มาแล้วแสบตาเหลือเกินแสบตารูนจอเกาะมาแล้วครับรูนจอเกาะของแท้ ของแท้ แสบตาเหลือเกิน รูนเจาะเกาะรูนเจาะเกาะต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ต่อเนื่องต่อเนื่อง สวยครับสวย สวยมาแล้วมาแล้ว รูนเจาะเกาะมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคนที่ถูกเลือกก็ยังเป็น SOGER อีกแล้วจากเดฟ7ก็จะเป็นรูนเจาะเกาะต่อเลยนะครับเฮ้ย ต่อเนื่อง